สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ supersus นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมีคนมาเล่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นคนนี้นะ คนนี้นะครับผม โอเคนะ ครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตัวบทบาทจอมตะกละนะครับผม จอมตะกละไปดูจอมตะกละของผมกันนะครับผม
I must sample this buffet.
นี่นะครับ นี่คือจอมตะกละผมนะครับ ก็จะเป็นจอมตะกละระดับ epic เหมือนกันนะครับเหมือนกับกิ้งก่านะ จอมตะกละ epic ทักษะพิเศษมันก็จะคือนะ เมื่อเหมือนกินคนไปแล้วนะครับ3คน แต่ยังไม่ได้ประชุมนะ ก็ cooldown ก็จะเหลือแค่15วินะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริม epic เรายังอัพไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า ผม เหรียญไม่พออีกแล้วนะครับ ทุกคนเวลา จะอัพก็ต้องนั่นไว้นะครับ ต้องเตรียมเหรียญไว้หน่อยนะ เพราะว่า คือเวลาพออัพเป็นถึง epic แล้วมันจะกินเหรียญเราไป100นะครับ แล้ว มันอย่างน้อยถ้าเราจะได้อัพแบบ เอาอุปกรณ์เสริมเลยนะ ก็จะต้อง เอาเหรียญไว้สักอย่างน้อย200นะครับ ทุกคน นี่ผมอัพไปเลยไม่ได้คิด โอเคนะครับ เขาก็มาแล้วนะครับ ขอดูบทหน่อยสิ นี่คือเพื่อนผมนะ โอเค ซื้อ มาแล้วครับเวนเดย์โอ้ย ผมลืมเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนะ กันฝน ชุดนักเรียนดีกว่าเนาะ สีเขียว เพื่อนผมสีอะไรนะ เพื่อนผมสีเหลืองนะครับ
Anyo.
โอ้ชุดเหมือนผมเลยนะ โอ้ดาวเด่นคือสีแดง เราจะไปอมสีแดงดีไหม ไหนจอมตะกละนะครับผม
Imposter?
จอมตะกละเราก็ได้จะเอาตัวเป็นตัวสวดน้ำขวดน้ำไปนะครับ
A malodorous offense to my palate.
โซดานะครับ เพราะว่าเราก็เดี๋ยวก็ไปค่อยไปกินตัวนี้กันนะ แล้วก็พอจะกินใครเราก็กินได้ที2คนเลยไง กินต่อหน้าคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่า ต้องกินต่อหน้าคนอื่นคนเดียวนะ ก็จะ พอทันอยู่นะ คูดาวรอคูดาว อึ๊บ ว้าว สวัสดี สวัสดี กินไม่ได้นี่นะ สวัสดี ไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ กินโซดาป๊อป ไม้ที่โซดาป๊อป โอ้ sniper มีผู้ป้อนลาตีด้วยเหรอเนี่ย ส้มโดนครับผม เยี่ยม เห็นไหม เห็นไหม ดูนะ ดูนะครับ เยี่ยม มันจะ cooldown แค่2วินะครับทุกคน โอ้ แม่ผมอดกินเพิ่มเลย นี่ โดนยิง1คน ผมอม2คน ฉันวิ่งจากทางเดินใต้โรงอาหารไปที่โรงอาหาร ใครน่าสงสัยบ้างเนี่ย เครื่องปฏิกรณ์ไปนอกห้อง ข่าวผู้เฝ้าราตรีเหรอ ฉันวิ่งจากระเบียง ห้องนอกห้องไฟฟ้า ทุกคนครับ ถ้าเห็นใครแปลกๆนะ เคยเจอบ้างไหมสมมุติ ฉันวิ่งจากห้องพยาบาลไปยังห้องโรงไฟฟ้าเงี้ย เคยเจอไหมครับทุกคน คงจะงงนะว่า
ข้ามข้ามอย่าโหวตมั่วอย่าโหวตมั่วข้ามไป
ทำไมวิ่งได้ ทำไมวิ่งไปได้ไง ก็เพราะท่อไงอย่างไงล่ะครับผม ผมเคยเป็นแล้วนะ เป็นตัวแฝงนี่แหละ แล้วมันจะพูดอย่างนั้นแหละมันประชุมปุ๊บ
เหี้ยตายเหลือตัวเดียวกู
ฉันวิ่งจากห้องพยาบาลไปยังห้องไฟฟ้า ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่าค้านอย่าตามผมดิ โอ้ย อุ้ย ผมทำ quest สักหน่อย ทำ quest ซ่อมพัดลม ทำไมพัดลมมันซ่อมยากจัง ทำความสะอาด วีบฟูบวีบ วีบ อีก3-2 วิเสร็จ เอาปูด เดียว โอ้ สีน้ำเงินประชุมแล้วครับ เอาไง ฉันอยู่ที่คลัง ฉันอยู่ห้องออกซิเจนนะ
เอาเหลืองไปเหลืองไปเหลือง
อยู่กับสีแดง สีแดงน่าสงสัย สีเหลือง อ้าว ทำไมโหวตสีเหลืองอะ ฉันอยู่กับสีฟ้ามิ้นท์โหวตเหลือง สีเขียวน่าสงสัย ผมทำเหมือนผมเป็นโจ๊กเกอร์แล้วกัน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีโจ๊กเกอร์ ทุกคนโหวตสีเขียว ผมน่าสงสัย อ้าว ผมลืมโหวต มีโจ๊กใช่ไหมเนี่ย มี โอ้โห hunter ตัวแฝงหรือเปล่าครับ ตัวแฝงเหลือกี่คน เหลือ0คน แต่เกมไม่จบ เพราะว่า มีจอมตะกละ epic อยู่นั่นเอง skill epic กลืนกินแผ่นดินหมดไม่ได้ใช้เลย เครื่องปฏิกรณ์แดงจะตามผมสิครับ เอ้ย ผมจะกดข้างล่างแล้วกัน ใครจะมาก็มานะ ผมจะได้อมเงียม โอ้ ประชุม โดนแน่ผม
เป็นวะ
ทุกคนโหวตสีน้ำเงิน หรือเปล่า ดีไหม เพราะว่าน้ำเงินน่าจะโจ๊ก ทุกคนโหวต
สีน้ำเงินมาเป็นสับเปลี่ยนโหวตมาโหวตมาเดี๋ยวสับเองโหวตมาโหวตน้ำเงินมากูสับ
สีฟ้ามิ้นดีกว่า เอาฟ้ามิ้นดีกว่าผมว่า
เอง
ฟ้ามิ้นฟ้ามิ้นฟ้ามิ้น
มิ้นเป็นจอมตะกะไอ้เขียวโหวตมากูสับเอง
ทุกคนโหวตฟ้ามิ้น ว้ายผมโหวตก่อน นั่นไงน้ำเงินโจ๊กครับทุกคน โจ๊กแน่ มาแนวเนี้ย อึ๊บ บีอัดบัต
มิ้นเดี๋ยวโหวตเราสับเองเดี๋ยว
เฮ้ยโซดาผมก็ดันนานซะด้วย โอ้ย เอาไงเนี่ย
ไอ้เขียวเป็นโหวตเรามาเดี๋ยวเราสับเอง
ทุกคน เอาไงดีอะ ฟ้ามิ้น อันงาวอ้าว
เขียวโหวต
ตีดเดียวแพ้ตีดเดียว ใช่ไหมโจ๊กใช่ไหม
โจ๊กเกอร์
ใช่โจ๊กแพ้ตีดเดียว
เขียวเป็นจอมตะกะ
เพราะ hunter ไปแล้วอะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ยทำไมไม่โหวตวะ
ตีดเดียว แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับ